ทำนายดวง 12 นักษัตร ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์สำหรับ 3 นักษัตรคือ ผู้ที่เกิดในปีชวด ปีฉลู ปีขาล สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายดวงนักษัตร หรือว่าดวงปีเกิด ที่เข้าใจง่าย เราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าใครเกิดปีไหน นักษัตรอะไร ก็เลือกดูตามนักษัตรของตัวเองได้เลยครับ ผมทำออกมาทั้งหมด 4 คลิปด้วยกัน โดยแบ่งเป็นคลิปละ 3 นักษัตร เพื่อไม่ให้ยาวเกินไป ซึ่งผมจะใส่ช่วงเวลาไว้ใต้คลิป ใครเกิดนักษัตรอะไร ก็เลือกดูเฉพาะปีของตัวเองได้เลย โดยคำพยากรณ์ในคลิปนี้ จะเป็นการทำนายดวงรายเดือน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยภาพรวมดวงในเดือนนี้ รวมถึงดวงด้านการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก ครอบครัว สุขภาพ และทิ้งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือน เรามาเริ่มต้นดูคำพยากรณ์ของทั้ง3นักษัตรดังต่อไปนี้ครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ ดวงส่วนใหญ่ปรับตัวดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว พอสมควรครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เหมือนโชคได้กลับมาเข้าข้างคุณอีกครั้ง หลังจากที่เดือนก่อนชะตาชีวิตค่อนข้างวุ่นวายพอสมควร มีเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน บางวันดวงดีขึ้นมาหน่อย พอมาอีกวันก็เริ่มมีปัญหาเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน บางคนอยู่ดีๆ ก็มีคนมาเกลียดไม่ชอบหน้า มีปัญหาขัดแย้งกับคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมา ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนว่าใครจะเจอมากเจอน้อย แต่ก็ไม่ค่อยสงบสุขกันสักเท่าไหร่ครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เป็นประเภทเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย สลับกันอยู่ตลอดทั้งเดือน พอผ่านมาถึงเดือนมีนาคมนี้ ปัญหาวุ่นวายต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลาย จบลง ค่อยๆเปลี่ยนจากโชคร้าย กลายเป็นโชคดีขึ้นมาบ้างแล้วครับ ใครมีปัญหาขัดแย้งกับคน โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัว ครอบครัว หรือว่าญาติพี่น้อง ก็จะเริ่มกลับมาคืนดี รักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเดิม ไม่ค่อยมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้น ความคิดความเห็นก็เริ่มจะตรงกัน ว่าไงก็ว่าตามกัน ไม่ค่อยขัดคอ รวมไปถึงการกระทำสิ่งต่างๆ ก็จะประสบผลสำเร็จมากขึ้น ทำอะไรก็จะมองเห็นทางสว่าง มีทางไปต่อได้เรื่อยๆ ไม่ตีบตันหรือว่ามืดแปดด้าน รวมถึงสิ่งที่ได้กระทำไว้ก่อนหน้านี้ การลงทุนลงแรงไป ก็จะเริ่มเห็นผลชัดเจนขึ้นในเดือนนี้ครับ ก็เรียกว่าชะตาชีวิตในเดือนมีนาคม จะเป็นจุดที่ดวงในด้านต่างๆ จะปรับตัวดีขึ้นเกือบทุกด้าน ทั้งทางด้านการงาน การเงิน โชคลาภ ความสำเร็จ ล้วนจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้นครับ อย่างดวงทางด้านการเงินเป็นต้น ที่จะปรับตัวดีขึ้นกว่าเดือนก่อนมากทีเดียว เพราะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เงินทองจะไหลมาเทมามากขึ้นครับ สิ่งใดที่ติดขัดหรือว่าขัดขวางไม่ให้มีเงินเข้ามา ก็จะเริ่มหมดไป ซึ่งลักษณะที่ผ่านมาเหมือนมันจะมีอะไรมาขัดขวาง เงินมันจะเข้าแต่ก็ติดขัดไปหมด เลื่อนแล้วเลื่อนอีก ไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่พอสิ่งเหล่านี้เริ่มหายไป เงินทองที่อั้นมาสักพักใหญ่ ก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วและเพิ่มขึ้นครับ ทั้งเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ จะทยอยเข้ามาดีในเดือนนี้ครับ และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ เดือนนี้ดวงทางด้านโชคลาภจะโดดเด่นขึ้น หลังพ้นจุดตกต่ำมาแล้ว จากนี้ไปโชคจะเข้าข้างคุณมากขึ้น ทำอะไรก็สะดวกราบรื่น ได้อะไรแบบง่ายขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยมาก ก็ถึงเวลาสบายกับเขาบ้างแล้วครับ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมานาน ก็ยังมีจังหวะที่ได้สุขสบายบ้าง ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะสั้นๆ แต่ก็ช่วยให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น ไม่มากก็น้อยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ โชคด้านการเสี่ยง เดือนนี้มีแน่นอนครับ ไม่มากก็น้อย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คุณมีโอกาสจะได้เงินก้อน ได้โชค ได้ลาภในเดือนนี้ครับ ส่วนภาระค่าใช้จ่าย เดือนนี้ก็จะดูเบาลง เพราะไม่ค่อยมีรายจ่ายก้อนใหญ่เหมือนเดือนที่แล้ว รายจ่ายส่วนใหญ่ยังนิ่งๆ ก็ช่วยทำให้มีเงินเหลือมากขึ้นครับ ฝากเตือนเรื่องเงินเรื่องทองสักหน่อยในระยะนี้ครับ ต้องเก็บเงินเก็บทองให้ดี อย่าชะล่าใจ อย่าเผลอเลอ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะทำเงินหาย ตกหล่น ทำกระเป๋าตังหาย หรือว่าถูกลักทรัพย์ ขโมยเงิน เพราะฉะนั้นระยะนี้ก็ต้องเก็บเงินเก็บทองให้ดีๆครับ อย่าพกเงินสดมากเกินไป หรือพยายามอย่าไปเดินในที่คนแน่นๆ อาจจะถูกล้วงกระเป๋าไม่รู้ตัว รวมถึงพยายามอย่ากลับบ้านดึก ใครที่เดินเข้าซอยมืดๆ ก็ต้องระวังโจรผู้ร้าย มองหน้ามองหลังให้ดีๆครับ ยอมจ่ายค่าแท็กซี่เพิ่มอีกหน่อย ให้มาส่งถึงหน้าบ้าน ก็น่าจะปลอดภัยกว่าครับ ก็ฝากเตือนกันไว้หน่อยในระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน จากที่ผมเคยทำนายไปเดือนก่อน ว่าดวงชะตามีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานบ่อยขึ้น ซึ่งก็จะต่อเนื่องมาถึงเดือนมีนาคมนี้ด้วยครับ ที่คุณยังต้องเดินทางเคลื่อนที่อยู่เช่นเดิม บางขณะก็อาจจะเหนื่อยบ้าง เพราะต้องเดินทางบ่อยๆ ช่วงนี้พลังงานจะหมดไปอย่างรวดเร็วครับ เพราะไม่ค่อยได้นั่งพักอยู่กับที่นานๆ ก็เตรียมพร้อมร่างกายกันให้ดีครับ โดยเฉพาะการพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยได้มาก เพราะยังต้องเหนื่อยเดินทางกันอีกสักระยะ ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายอ่อนแอ เจ็บป่วยไม่สบาย เพราะหักโหมงานมากเกินไป รวมถึงโรคกระเพาะด้วยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะบางคนทำงานจนลืมเวลา จนลืมพักกินข้าว เช้ามากินกาแฟแก้วเดียว แล้วยิงยาวไปถึงเย็น ก็ต้องฝากเตือนกันไว้หน่อยครับ ในระยะนี้ แต่ถ้าดูภาพรวมดวงการงานในเดือนนี้ ยังส่งผลในทางดีกับดวงชะตาในทุกๆด้านครับ การทำงานการกระทำสิ่งต่างๆล้วนเป็นไปในทางก้าวหน้าสำเร็จราบรื่น ไม่ค่อยมีอะไรมากวนใจ แถมยังมีผู้สนับสนุนอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวาร ก็ล้วนให้ความร่วมมือด้วยดี เป็นแรงสนับสนุนให้การทำงานต่างๆเป็นไปด้วยดีสำเร็จราบรื่น ไม่ค่อยมีอะไรผิดพลาด งานไม่เสียว่าง่ายๆครับ ส่วนทางด้านดวงความรักครอบครัว ภาพรวมส่วนใหญ่ก็ยังเป็นไปด้วยดี ความรักความสัมพันธ์ยังราบรื่นลงตัวดี แต่ช่วงกลางๆเดือน จะมีจุดพลิกผันเกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้ต้องห่างกันไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง บางคนอาจจะต้องย้ายงานไปได้งานที่ไกลๆ อาจจะต้องแยกกันอยู่ นานๆเจอกันที หรือมีเหตุให้ต้องย้ายที่อยู่ด้วยเรื่องของงาน บางคนอาจจะห่างกันไม่นาน แต่บางดวงก็อาจจะห่างกันเป็นปีหรือว่าไม่มีกำหนด ก็แล้วแต่ว่าใครจะเจอสถานการณ์ไหน แต่ก็แค่ห่างกันแค่นั้นครับไม่ได้มีผลต่อความสัมพันธ์มากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักครอบครัว เพราะส่วนใหญ่ก็จะห่างกันด้วยเรื่องงาน หรือบางคู่เบาหน่อย ยุ่งมากงานเยอะเลยห่างกันเพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ระยะนี้ก็เป็นระยะที่ความสัมพันธ์จะมีเหตุให้ต้องห่างกันไม่เรื่องใดเรื่องหนึ่งครับ ส่วนเรื่องสุขภาพ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ ระยะนี้หลายคนอาจต้องทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน ก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการนอนให้มากๆครับ เพราะถ้าสุขภาพอ่อนแอบ่อย อาจจะเจ็บไข้ไม่สบายได้ ไม่เป็นผลดีแน่นอน ลงไปถึงเรื่องโรคกระเพาะ ทางเดินปัสสาวะ ต้องระวังอาการเหล่านี้ด้วย โดยเฉพาะคนที่กินข้าวไม่ตรงเวลา กินน้ำน้อยหรือว่าลืมเข้าห้องน้ำ อย่างใครต้องเดินทางบ่อยๆบางครั้งก็อั้นฉี่เป็นเวลานานๆก็ต้องระวังครับ จะเป็นผลเสียต่อร่างกาย ก็ฝากเตือนไว้หน่อยในเดือนนี้ครับ ทิ้งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงดีๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ อย่างที่เตือนกันในตอนต้นว่าช่วงนี้ต้องระวังเงินหาย ทำตกหล่นไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องนี้ แนะนำให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่ เคลียร์สิ่งของที่ไม่ใช้ทิ้งไป อย่างพวกใบเสร็จหรือว่าตั๋วต่างๆอะไรที่ไม่ใช้ให้เคลียร์ออกไปจากกระเป๋าให้หมดครับ เหลือไว้เท่าที่จำเป็น พอกระเป๋าโล่งขึ้นชีวิตก็จะโล่งตามไปด้วย และจะมีที่ว่างเหลือพอให้เงินเข้ากระเป๋าเยอะขึ้น ซึ่งวิธีการนี้นอกจากเงินจะไม่ตกหล่นแล้ว ก็ยังช่วยให้เงินเข้ากระเป๋าเพิ่มขึ้นด้วย ถือเป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดอีกวิธีหนึ่ง สำหรับการเสริมด้านการเงินที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ เป็นเดือนที่จะทำอะไรก็เริ่มจะคล่องตัวขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น เป็นไปตามที่ตั้งใจ เพราะว่าเดือนนี้ด้านปัญหาอุปสรรคไม่ค่อยมี หรือเรียกว่าไม่ค่อยมีมารมาขัดขวาง จึงทำอะไรได้สะดวกราบรื่นแทบทุกอย่างตามที่คุณตั้งใจ และเป็นไปด้วยดีครับ เดือนนี้ก็เป็นเหมือนจุดพลิกฟื้น อะไรหลายอย่างส่งผลในทางดีขึ้น เพราะว่าเดือนที่แล้วชะตาชีวิตค่อนข้างแย่ทีเดียว มีทั้งปัญหาติดขัดต่างๆนานา มีแต่เรื่องวุ่นวายในชีวิตไม่หยุดไม่หย่อน บางคนมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะถกเถียงกันกับคนอื่น หรือบางดวงหนักเกิดเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องกันวุ่นวาย เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่หลายดวงชะตา มักเจอกับความวุ่นวายในชีวิต ติดขัดไปหมด เรียกว่าเป็นจุดที่ดวงตกลงมาหน่อยหนึ่งก็ว่าได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะตกชนิดที่ตกต่ำย่ำแย่อะไร เพียงแต่ชีวิตมันจะดูวุ่นวายเกินไปหน่อยก็เท่านั้นเองครับ แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆแทรกเข้ามาบ้าง ไม่ถึงกับแย่ไปทั้งหมด อย่างเรื่องการงาน เดือนที่แล้วก็ถือว่าดี หลายคนได้เปลี่ยนงาน ได้งานใหม่ ได้เริ่มต้นทำงาน ทำกิจการที่ตัวเองตั้งใจ ก็เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้น สลับกับเรื่องแย่ๆ เหมือนกับรถตกหลุมตื้นๆ ทำให้เสียหลัก เสียการทรงตัวไปบ้าง แต่พอพ้นจากหลุมมาได้ ก็ไปต่อได้ตามปกติ และดวงชะตาในเดือนมีนาคมนี้ ก็เป็นจุดที่พ้นจากหลุมมาแล้ว ชะตาจึงเดินหน้าต่อไปในทุกๆด้าน นั่นก็แปลว่าเดือนนี้หลายสิ่งหลายอย่าง ก็จะเริ่มขยับก้าวหน้า เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แทบทุกด้านทีเดียวครับ อย่างเรื่องแรกก็คือ เรื่องดวงการเงิน โชคลาภ อันนี้โดดเด่นทีเดียว เด่นขึ้นมาแบบชัดเจน หลังจากที่พ้นจุดต่ำมา ดวงสองเรื่องนี้ก็เด่นขึ้นมา ผ่านจุดต่ำสุด และวิ่งเลยขึ้นไปไกลกว่าเดิม เหมือนกับกราฟหุ้น ถ้าใครเล่นหุ้นก็คงพอนึกภาพออกครับ ว่ากราฟวิ่งเลยจุดปกติขึ้นไปอีก เป็นเหมือนกราฟขาขึ้น ไม่ติดไฟแดง เขียวผ่านตลอด ดวงการเงินเดือนนี้จึงเป็นไปในทิศทางขาขึ้น ก็แปลว่าเงินทองจะไหลมาเทมา มีเงินเข้ามามากขึ้น การเงินไม่ค่อยติดขัด หมุนเงินคล่อง มีเงินเหลือกินเหลือใช้มากขึ้น และยังมีเงินเหลือเก็บได้อีกด้วย ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน หมุนเงินไม่ทัน หรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินติดขัด เดือนนี้ก็จะคลี่คลายลง กลับมามีเงินมีทองมากขึ้น ก็หมดห่วงเรื่องเงินไปได้เลยครับ เดือนนี้ดวงการเงินดีขึ้น โดดเด่น ชัดเจน และรวดเร็วด้วย อันนี้สำคัญครับ เพราะเงินจะเข้ามาเร็วขึ้น ไม่ต้องรอนาน ไม่ค่อยมีโรคเลื่อน เดือนนี้ใครดวงดีหน่อย ก็อาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่ ใครที่ชอบทำบุญทำทาน ก็จะมีลาภลอยไม่คาดฝันเกิดขึ้น และเดือนนี้ดวงโชคลาภก็ยังเด่นมากไปทางด้านอสังหาริมทรัพย์ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยที่ดิน สิ่งเหล่านี้จะให้โชคกับคุณ จะทำให้คุณมีเงินมีทองมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้นในระยะนี้ครับ ส่วนเรื่องการงาน เดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ก้าวหน้าเป็นไปด้วยดีในภาพรวมดวงส่วนใหญ่ การงานต่างๆล้วนสำเร็จเสร็จสิ้นตามแผนที่วางไว้ แต่อาจจะมีบ้างที่มีปัญหา ในกายในใจกับเรื่องคนอยู่บ้าง เพราะลำพังเรื่องระบบงานการทำงาน ถึงจะมีปัญหาแต่ก็พอทนได้ แต่พอไปเจอปัญหาเรื่องคนเข้าก็แทบไปไม่เป็นเหมือนกัน ระยะนี้ก็ต้องทำใจกันหน่อยครับ เพราะดวงอาจจะต้องเจอคนงี่เง่าคนพูดจาไม่เข้าหูหรือว่าพูดไม่รู้เรื่อง ถ้าคนพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงก็มองข้ามมันไปครับ ทำงานตรงหน้าของเราให้ดีไม่ให้มีข้อผิดพลาดดีกว่า จะได้ไม่มีใครมาเล่นงานเราได้ ซึ่งลักษณะดวงการงานในระยะนี้ ก็จะมีเรื่องเหนื่อยใจกับปัญหาอยู่บ้าง อาจจะทำให้คุณเบื่อหน่ายอยู่พักหนึ่ง แต่พอผ่านพ้นช่วงกลางเดือนไปจนถึงช่วงท้ายเดือน ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น ถ้ามองภาพรวมดวงส่วนใหญ่ เดือนนี้การงานก็ยังอยู่ในจุดที่มั่นคง ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะเริ่มจะเข้าที่ดีแล้ว ดวงเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงาน ระยะนี้ไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ไปไหน ก็ยังอยู่กันที่เดิม ทำงานทำกิจการเหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำมา เพราะว่าดวงอยู่ในจุดที่กำลังจะเดินหน้าพัฒนาขึ้นจากสิ่งที่ทำอยู่เมื่อต้นปี ก็จะได้ทำต่อเนื่องไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดอยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าลาออกหางานใหม่ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยเหมาะครับ เพราะดวงเปลี่ยนงานยังไม่มี เปลี่ยนแล้วอาจจะต้องรอนานกว่าปกติซึ่งก็ไม่เป็นผลดีแน่นอน เว้นแต่ว่าใครอยากจะลาออกมานั่งนอนอยู่กับบ้านเฉยๆสัก 3-4 เดือน ก็คงได้สมใจกันครับในระยะนี้ แต่ผมคิดว่าคงไม่ค่อยมีใครทำแบบนั้นแน่ ส่วนเรื่องดวงความรักครอบครัว ถ้ามองในแง่ของความรักความสัมพันธ์โดยรวม ก็ยังถือว่าเป็นไปด้วยดี มีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีความรักความกลมเกลียวกันดีเป็นส่วนใหญ่ แต่จุดที่ต้องระวังไว้หน่อยก็คือ มันจะมีเรื่องเงินที่จะเป็นตัวสร้างปัญหาขึ้นในระยะนี้ ก็อย่างเป็นต้นว่า คุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองกับคนในครอบครัว หรือว่าคู่ครองคนรักอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณอาจต้องเสียเงินก้อนเพราะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อให้จบปัญหาและผ่านพ้นไปได้ ระยะนี้ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ เพราะอาจจะมีคนเดือดร้อนมาพึ่งพาคุณ ขอให้คุณช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองในระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ ระยะนี้ยังไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียน สุขภาพโดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ก็ไม่ควรละเลย เรื่องการออกกำลังกาย การพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ กินอาหารให้เป็นเวลา เรื่องนี้ต้องใส่ใจให้มากขึ้นหน่อย เพราะดวงสุขภาพระยะนี้ ถ้าจะมีปัญหาก็จะเป็นเรื่องการกิน ปัญหาช่องท้อง โรคกระเพาะ อาจจะมีอาการได้ ก็ต้องกินข้าวให้ตรงเวลาครับ จะช่วยลดอาการเหล่านี้ลงได้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเป็นมานานแล้ว ไม่หายขาด ช่วงไหนกินข้าวไม่ตรงเวลา อาการปวดท้องก็อาจจะกำเริบทันที ระยะนี้ก็ต้องใส่ใจกันให้ดีเป็นพิเศษครับ ทิ้งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงดีๆ ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ระยะนี้ดวงการงานมั่นคงดี แต่มักจะมีปัญหาเรื่องคนที่จะมาบั่นทอนกำลังใจ มาทำให้เหนื่อยกายเหนื่อยใจ เสียการเสียงานได้ ไม่ว่าจะทำงานประจำ ทำธุรกิจ ระยะนี้อาจจะต้องเจอคนประเภทเหล่านี้อยู่บ่อยๆ ถ้าจะบอกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็คงได้ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวง เพื่อหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ ไม่ให้มาทำร้าย มาทำอันตรายเราได้ ก็ให้ไปถวายสังฆทานครับ และอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้อโหสิกรรมให้กัน อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกต่อไป ก็แผ่เมตตาให้ไปครับ จะได้เลิกแล้วต่อกัน ดวงชะตาของคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ ก็เป็นจุดที่ดวงด้านต่างๆ ปรับตัวดีขึ้น เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่ครับ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน สิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงไป จะมีผลตอบแทนกลับมาในระยะนี้ครับ ที่เด่นมากในเดือนนี้ก็คือ เรื่องดวงการงานกับโชคลาภที่เป็นไปในลักษณะที่ฟื้นตัว หลังจากที่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดวงไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ครับ การงานมักจะติดขัดมีปัญหา สิ่งที่คิดที่หวังไว้ยังไม่มีความคืบหน้าหรือว่าความชัดเจน อาจจะยังต้องรอกันต่อไป รวมถึงโชคลาภที่ดูจะไม่ค่อยเป็นใจ เหมือนโชคไม่เข้าข้าง มันติดมันขัดไปหมด หรือว่าผิดแผนผิดขั้นตอน มีเหตุทำให้มันไม่เป็นไปตามที่หวัง ทั้งเรื่องงานและการเงิน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าดวงแย่แค่แป๊บเดียว ดวงมันจะตกก็แค่ระยะสั้น แค่เดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น พอเข้าเดือนมีนาคม ดวงชะตาในด้านต่างๆ ก็จะเริ่มปรับฟื้นตัวขึ้น ปัญหาติดขัดเรื่องวุ่นวายต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลายลง เปลี่ยนจากเรื่องแย่ๆ กลับมามีเรื่องดีๆเข้ามามากขึ้น ก็ต้องบอกครับว่าเดือนนี้ภาพรวมดวงส่วนใหญ่ ปรับตัวดีขึ้นกับทุกด้านทีเดียว เป็นจุดฟื้นดวงชะตาทั้งทางด้านของการเงิน การงาน และโชคลาภ ล้วนปรับตัวดีขึ้นแทบทั้งหมด จะคิดจะทำสิ่งใด ก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จได้ง่ายขึ้น เหมือนโชคได้กลับมาเข้าข้างคุณอีกครั้ง เดือนนี้ใครวางแผนจะทำอะไร ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับ ที่จะลงมือทำ เพราะดวงเริ่มจะดีแบบนี้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็จะมีน้อย ส่วนใหญ่ก็จะราบรื่นเป็นไปด้วยดีครับ รวมถึงทางด้านการเงินด้วย ที่เดือนนี้จะปรับตัวดีขึ้น ดวงการเงินดีในหลาย ๆ ด้าน ทั้งจากสิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงไป และสิ่งที่ได้มาแบบไม่ต้องเหนื่อยมาก อย่างประเภทลาภลอย เสี่ยงโชค ที่ดวงระยะนี้จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดฝัน สายเสี่ยงโชคมีลุ้นแน่นอนครับในเดือนนี้ ระยะนี้เงินทองจะเข้ามาดีขึ้น จากที่เคยติดขัด หาเงินลำบาก ก็จะหาง่ายจ่ายคล่อง เงินทองจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น จากที่อัดอั้นมาสักพัก ระยะนี้จะไม่มีอะไรมาขัดขวาง เงินที่ควรจะได้ก็จะได้สมหวัง อะไรที่เนิ่นนานล่าช้า ก็จะมีเข้ามาเร็วขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจค้าขาย ก็จะเป็นระยะที่เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาดีขึ้น มีกำไร มียอดขายเยอะขึ้นกว่าเดือนก่อน เงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กจะมีเข้ามา สิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้ ก็จะเริ่มผลิดอกออกผล ได้กลับคืนกลับมาบ้างแล้ว ส่วนใครที่กังวลเรื่องหนี้สิน เงินไม่พอใช้ เดือนนี้ก็น่าจะเบาใจได้ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่ามีเงินเยอะขึ้น ก็สามารถแบ่งมาใช้จ่ายหนี้ได้ เดือนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ มีเงินมาหมุนใช้จ่ายได้คล่องตัว ไม่สะดุดแน่นอน รวมถึงเรื่องรายจ่ายหนักๆ เดือนนี้ก็ไม่ค่อยมีครับ เพราะได้จ่ายไปเกือบหมดแล้วตั้งแต่เดือนก่อน เดือนนี้ก็เบาใจโล่งใจไปได้มากครับ ภาพรวมดวงส่วนใหญ่จึงเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม สิ่งรอบตัวต่างๆ ก็ไม่ได้เป็นอริศัตรูกับคุณ มีแต่จะผลักดันให้ไปสู่จุดที่ดีขึ้น ก็สบายใจหายห่วงกันได้ละครับ ในเดือนมีนาคมนี้ครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ก็เป็นอะไรที่ดีเกินคาดครับ ดวงการงานหลาย ๆ ด้าน ปรับตัวดีขึ้นแบบเด่นชัด ส่งผลในทางดีมากกว่าร้าย เป็นจุดที่ดวงการงานกำลังจะก้าวหน้าไปสู่จุดที่ดีขึ้น เพราะนอกจากการงานจะดีแล้ว ก็ยังมีดวงทางด้านอุปถัมภ์สนับสนุนด้วย ที่จะมาจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้า เจ้านาย ผู้อาวุโส ซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี มีการสนับสนุนส่งเสริม ให้ตำแหน่งหน้าที่การงานก้าวหน้าขึ้น ผู้ใหญ่เห็นความตั้งใจ เล็งเห็นความสามารถ ก็พร้อมจะผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าขึ้น ระยะนี้จึงเป็นจุดที่ดวงการงานดีและโดดเด่นมากทีเดียวครับ หากคุณคิดจะเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงาน ก็มีโอกาสสำเร็จสมหวังสูงทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นใครที่ตกงานรองานก็เตรียมพร้อมรับข่าวดีกันได้เลยครับ อีกไม่นานเกินรอได้งานทำแน่นอน หรือว่าการสอบเข้าการสอบแข่งขันต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการศึกษา ก็ส่งผลในทางดีเช่นกัน เพราะมีโอกาสที่คุณจะสอบผ่านสอบได้ตามที่หวังไว้ครับ ส่วนคนทำธุรกิจค้าขาย ระยะนี้คุณอาจจะได้หุ้นส่วนใหม่ๆเพิ่มเข้ามา หรือว่ามีคู่ค้าใหม่ มีคนมาช่วยสนับสนุนร้านค้ากิจการของคุณดีขึ้น ก็แน่นอนว่าต่อไปกิจการจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างดีขึ้นนั่นเองครับ ส่วนทางด้านดวงความรักครอบครัว ระยะนี้ความรักความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ ยังมีปัญหามีเหตุให้เกิดเรื่องเครียดเรื่องความทุกข์ใจ ซึ่งบางดวงก็อาจจะมีปัญหามาตั้งแต่2เดือนที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น เมื่อเดือนนี้ก็ยังต้องประคับประคองกันต่อไปครับ จนกว่าสิ่งต่างๆจะกลับมาเป็นปกติ ซึ่งก็ต้องรอให้ดวงด้านนี้ดีขึ้น สิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนไปดีขึ้นในที่สุด ระยะนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ อดทนใช้เหตุผลและมีสติให้มากๆเรื่องเล็กจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่ และเรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็กได้เช่นกัน ก็ฝากเตือนกันไว้หน่อยครับในระยะนี้ ส่วนทางด้านสุขภาพ ระยะนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหนักๆมาเบียดเบียน แต่ถ้าเจ็บป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทครับหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีอยู่เสมอ ฝากเตือนเรื่องเคราะห์จากการเดินทาง ระยะนี้ไม่ค่อยดีครับ ดวงจะไม่ค่อยถูกกับน้ำสักเท่าไหร่ ใครจะเดินทางสัญจรไปไหน ก็ควรหลีกเลี่ยงทางน้ำทางเรือ เพราะช่วงนี้ดวงไม่ค่อยถูกกัน ควรเลี่ยงเคราะห์ซะ เปลี่ยนไปใช้ทางอื่นจะปลอดภัยกว่าครับ ก็ฝากเตือนกันไว้หน่อยในระยะนี้ครับ ฝากทิ้งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงดีๆเฉพาะคุณโดยตรง ตามดวงชะตาระยะนี้ไม่ค่อยถูกกับน้ำก็อย่างที่บอกไปครับเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง และถ้าจะให้ดีก็ควรเสริมดวงทางด้านนี้ด้วย ก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่างการบริจาคน้ำดื่ม นำน้ำไปถวายวัด หรือว่าร่วมสมทบทุนสร้างห้องน้ำให้กับวัดหรือว่าสาธารณประโยชน์ เราทำบุญกับน้ำแล้ว ก็จะได้ฟาดเคราะห์เลี่ยงกรรมที่จะเกิดขึ้น และชีวิตความเป็นอยู่ในด้านต่างๆก็จะได้ราบรื่นเหมือนสายน้ำ เงินทองจะได้หลั่งไหลดุจสายน้ำด้วยเช่นกัน ก็แนะนำครับให้เสริมดวงกันสักหน่อยในช่วงนี้ เพราะลำพังพึ่งดวงเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้ว ก็ต้องเสริมดวงช่วยด้วยมันถึงจะดีครับ ผู้พยากรณ์ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อย ก่อนจากกันขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน จะได้ผลิตเนื้อหาที่ดียิ่งขึ้นต่อไป แล้วกลับมาพบกันใหม่ในดวงรายเดือน 12 นักษัตรในคลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ